มาดูวิธียิง ad ในงบประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทต่อวัน ยิงสองกลุ่ม กลุ่มที่หนึ่งยิงหาลูกค้าใหม่ กลุ่มที่สองยิงซ้ำไปที่กลุ่มลูกค้าเก่า คนที่มีส่วนร่วมกับเพจเรา โดยในงบประมาณเดียว หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท ให้เขาเรียกว่า ad เนี่ยกระจายงบประมาณโดยอัตโนมัติ ไปดูกัน เราจะไปแบบเร็วๆนะครับ หน้าแรกนะครับแคมเปญให้เราแตะถูกตรงแคมเปญที่เราจะสร้างกลุ่มเป้าหมายแบบ remarketing นะครับ แตะถูกปั๊บให้เรามาตรงนี้นะครับ ชุดโฆษณา ผมจะไปแบบเร็วๆนะนะครับ อันนี้ผมสร้างไว้แล้ว อันนี้จะเป็นกลุ่มยิงหาลูกค้าใหม่นะครับ ก็คือเนี่ยให้เรากดสร้างตรงเขียวๆตรงนิ้วดูตามนิ้วนะ กดสร้างนะครับ แล้วก็สร้างปั๊บ กดนี่ครับ สร้างตั้งชื่อ remarketing นะ มันจะเป็นอย่างนี้ คุณสร้างคุณสร้างมาแล้วมันจะมาหน้านี้นะครับ มันจะมาหน้านี้เห็นไหม remarketing ให้คุณตั้งชื่อว่า remarketing นะครับ แล้วเราก็ตั้งค่านะครับ ด้านล่างดูนะ เลือกเพจนะ เพิ่มจำนวนการสนทนาให้มากที่สุด แล้วเราก็เลือกกลุ่มเป้าหมายนะครับ กลุ่มเป้าหมายเนี่ย ให้เราสร้างเป็นกลุ่มคนที่มีส่วนร่วมกับเพจ คนที่มีส่วนร่วมก็คือคนที่เคยรับชมเคยเข้ามากดไลค์กดติดตามคนที่เข้ามาดูเนี่ยมันจะวิ่งไปหากลุ่มเก่าๆนะครับเขาเรียกว่า re ไง re ก็คือวนวนกลับไปหาคนที่เคยดู มันจะเป็นการหลอนนะครับเขาเรียก remarketing นะครับ แล้วก็อาศัยที่อยู่อายุเพศนะครับ แล้วก็ keyword ต่างๆนะพอเราใส่เรียบร้อยปั๊บกดเผยแผ่นะครับ เผยแผ่เผยแพร่นะครับ แล้วเราก็มันจะเป็นหน้าต่อไปนะครับ พอหน้านี้นะแตะปั๊บเรามาสร้างโฆษณานะครับ สร้างโฆษณา มันจะมีใช้โพสต์นะครับ ถ้าแตะตรงเนี้ยแต่หรือจะสร้างโฆษณาใหม่ก็ได้นะครับ แล้วก็จะเป็นภาพสไลด์หรือเป็นรูปให้เลือกนะ อ่า ผมเลือกเป็นรูปนะครับ แล้วเราก็มาเลือกรูปตรงนี้ อ่า เลือกรูปตรงนี้ ตรงนี้นะครับ พอเลือกรูปเสร็จ สร้างรูปเลือกรูปเสร็จปั๊บ ตรงนี้ก็จะใส่แคปชั่น แคปชั่นคือคำอธิบายนะครับคำโฆษณา ใส่ปั๊บเห็นไหมนี่จะเป็นตัวอย่างเห็นไหมนะครับ เสร็จเรียบร้อย ตรงนี้จะเป็นอ่าข้อความตอบกลับอัตโนมัตินะครับ ตรงนี้นะ ข้อความตอบอัตโนมัติสร้างใหม่หรือใช้ที่มีอยู่ สร้างใหม่ก็กดสร้างใหม่แล้วก็เข้าไปพิมพ์นะ เวลาเขาทักมาจะให้เขามันตอบกลับว่าอะไรนะครับ ตอบกลับอัตโนมัติให้เรานะครับ เสร็จแล้วนะกดเผยแพร่เลยครับ กดเผยแพร่ อันนี้ผมกดแล้ว กดปั๊บรอพิจารณาถือว่าเป็นอันเสร็จสิ้นนะครับ ในวิธีการสร้าง remarketing นะครับ ในชุดโฆษณาชุดเดียวเนี่ยสามารถยิงหาลูกค้าใหม่และยิงหาลูกค้าเก่าได้ โดยตัว Facebook จะกระจายงบประมาณให้อัตโนมัตินะครับ จะกระจายให้ในงบประมาณเช่นเราใส่วันละร้อยห้าสิบบาทเนี่ยมันจะกระจายไปหาลูกค้าใหม่ลูกค้าเก่าโดยอัตโนมัติ แล้วแต่ว่าวันไหนกลุ่มไหนเข้าถึงดี มันก็จะทุ่มงบไปกลุ่มนั้นนะครับ มันจะสลับให้เลยโดยอัตโน